ขอสวัสดีนะครับสำหรับ FC แล้วก็เพื่อนช่าง สำหรับท่านที่ติดตามอยู่ตลอดในผลงานของทางร้านวัฒน์โมบายนะครับกับผมบ่าวไทย วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่อง Wiko SUNNY 3 Plus นะครับ มีหลายๆท่านขอ ROM ผมเข้ามา ตัวนี้นะครับจะมี ROM อยู่ 3 ตัว Wiko SUNNY 3 Plus ROM ตัวที่1นะฮะแล้วยังมี ROM ตัวที่ 2 อีก Wiko SUNNY 3 ตัวนี้จะเป็น K120 และตัวที่ 3 ก็คือ WK200 นะครับ อันนี้เอามาให้โหลดฟรีๆกันวันนี้ เดี๋ยวผมจะ พามาดู ถามว่า มันมี 3 ตัวยังไง ROM มาดูกันเลยตัวที่1นะครับ ROM ตัวที่ 1 ที่ใช้งานกันก็คือ จะเขียนไว้ในตัวไฟล์ ROM ตัวนี้เขียนไว้อยู่แล้วว่า Wiko SUNNY 3 Plus นะครับ MT 6580 นะสังเกตดูให้ดีไฟล์ ROM จะเขียนบอกไว้เนี่ยสังเกตดู เห็นกันอยู่นะครับจะเขียนบอกไว้อยู่อย่างนี้ กดดาวน์โหลดได้เลยนี่ก็คือตัวที่ 1 สังเกตดูตรงหลังแบตก่อนนะครับเวลาจะดาวน์โหลด ว่าของเราเป็นตัวไหน มาดูตัวที่ 2 ตัวที่ 2 ก็คือ Wiko SUNNY 3 K 120 V0 1.10 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ zip เหมือนกันเอามาให้โหลดกันแล้วก็จะเห็นนะครับมันจะมีให้เลือก ตัวนี้ก็คือ ไฟล์ ROM ตัวที่ 2 และตัวที่ 3 ที่ปัจจุบันบ้านเรามีกันอยู่เยอะที่สุดตอนนี้ก็คือตัวนี้ครับ Wiko WK200 จะไม่ได้เขียนจะไม่มีคำว่า Sunny 3 Plus นะครับเขียนว่า Wiko WK200 MT 6580 2018 มีตัวย่อยาวอีก โอเคนะครับเวลาเลือก ROM ก็ต้องดูให้ดีนะครับสังเกตดูให้ดีว่า เราจะ แฟลชกับเครื่องตัวไหนถ้าผิดขึ้นมานะครับเครื่องจะเปิดไม่ขึ้นสังเกตดูนะครับหลายๆท่านขอผมมา ผมก็เลย อันนี้เอาทั้ง3ตัวมาให้เลือกเอาเองนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใคร อยากจะโหลดก็ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เลือกเอาเองเลยก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ไฟล์ สำหรับโปรแกรม Flash 2ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับ SP Flash 2นะมีแน่นอน ฝากกันตอนเย็นๆครับเย็นนี้ใช้เวลาไม่มากนิดๆหน่อยๆเดินกันไปสวัสดีครับผม